สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ฮะวันนี้ก็จะมาอัปเดตทุเรียนที่ผมได้ทำคลิป ลงไปแล้วใน 2 อาทิตย์ที่แล้วนะเป็น ทุเรียนช่วงอาการใบเหลืองในช่วงหน้าฝนว่า สภาพมันเกิดจากอะไรของผมคือมันเกิดจากการที่ว่าฝนเยอะเขาดูดซับอาหารได้น้อยเขาก็เลยเหลือง พอเราเติมอาหารไปแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ มีอาหารกินแล้วเขาก็จะค่อยๆ ปรับโครงสร้างของเขา ขึ้นมาให้อยู่ในภาวะปกตินี่ฮะ เห็นไหมฮะตอนแรกจะเหลืองมากถ้าเพื่อนๆเห็นจะเป็นก้างเลยครับข้อคอใบยังเหลืองอันนี้ก็คือยังเหลืองอยู่ อันนี้ผ่านจากการใส่ปุ๋ยมาแล้ว3 สัปดาห์นะฮะจะมีเห็นให้เห็นอยู่นะฮะก็จะมีเหลืองเหลืองอยู่บ้างฮะแต่ เราสังเกตยังไงว่าเขาตอบสนองได้ดีขึ้นเนี่ยฮะเขาจะมีการเดินยอดแล้วเห็นไหมฮะเขาจะมี ใบดาบขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะก็เริ่มมีการเดินยอดแล้ว อันนี้ผมได้ทำการใส่ในรอบที่2วันนี้ฮะวันนี้ได้ทำการเติมอาหารก็3 สัปดาห์ที่ผมได้ใส่เนี่ย สังเกตว่าที่เคยเขียวที่เคยเหลืองเนี่ยก็กลับมาเริ่มปกติแล้วเริ่มเป็นสีปกติแล้วแล้วก็เริ่มมีการ แตก ยอดออกมาใหม่เห็นไหมฮะเริ่มมีการแตกยอดออกมาใหม่ ก็จะค่อยๆแตก ขึ้นมา เห็นไหม นี่อันนี้ก็เริ่มแตกอันนี้เป็นพันธุ์อันนี้เขียวตำลึงเนี่ยเขียวตำลึงอันนี้สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งของผมจะเหลืองมากฮะ จะเหลืองมากเลยเห็นไหมแล้วก็ค่อยๆฟื้นกลับมาแล้วค่อยๆฟื้นกลับมาแล้วเนี่ยยอดข้างบนก็จะเริ่มมีเดิน ออกมาแล้วฮะตรงนี้แล้วโคนของผมก็จะรกการใส่ปุ๋ยของผมก็คือไม่กลัว ว่าเขาจะ ได้กินหรือไม่ได้กินเห็นไหมฮะ ของผมใช้หลักการคือ สร้างที่อยู่แล้วก็เติมจุลินทรีย์ ฮะแล้วก็จะให้จุลินทรีย์เนี่ยมาแลกประจุกับตัวรากของมันของรากต้นไม้เนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยเขาก็จะไปกับระบบน้ำไหลลงไปในดิน สุดท้ายก็จะไปอยู่แล้วก็จะโดนจุลินทรีย์กลุ่มของเขาเนี่ยดึงดูดเข้าไปแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ได้กินเลยของผมก็เลยจะเป็น แนวทางที่ทำปุ๋ยใช้เองแล้วไม่กลัว เรื่องว่าปุ๋ยจะหายไปหรือว่าจะ สลายไปเพราะผม อยู่ผมมีแนวทางมิก ของการทำปุ๋ยอยู่แล้วก็คือเป็นปุ๋ยมูลวัวที่เราทำเนี่ยฮะผมก็เพิ่งใส่ไปเนี่ยเทใส่ กระบะผมก็เขาอันนี้กระสอบที่ผมทำอยู่เนี่ยใส่ไป ก็ชุดตรงนู้นก็ใส่ฮะชุดหน้าบ้านก็ใส่มาแล้วฮะแล้วก็ชุดหน้าบ้านฝั่งนี้ผมก็ใส่ที่ต้นใหญ่ที่เคยมีลูกแล้ว ผมก็ใส่นี่ฮะก็ปุ๋ยอยู่อย่างนี้เลยเนี่ย เป็นขี้วัวอย่างนี้เลยเป็นไม่อย่างนี้เลยก็หมัก 7-8 วันใช้ได้เลยฮะ แนวทางของผมเนี่ยคือยิ่งฝนชุกเนี่ยยิ่งต้องให้รกถ้าไม่รกเนี่ย ระบบโครงสร้างคือหน้าดินเนี่ยมันจะหายไป เพราะมันจะโดนฝนชะล้างไปเนี่ยฮะเนี่ยรากลอยมาตั้งเยอะเนี่ยฝนมันชะล้างไปตั้งเยอะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นพวกกิ่งไม้พวกอะไรพวกนี้ใส่ได้เลยอันนี้ก็เป็นไม้อัดเนี่ยไม้อัดพองน้ำเนี่ยก็จะเป็นเศษไม้เนี่ยผมก็เอามาใส่เนี่ยเป็นไม้อัดนะ ไม้อัดเนี่ย มาที่ทำลำโพงทำอะไรเนี่ยฮะ ผมก็มาใส่เดี๋ยวเขาก็เป็นปุ๋ยย่อยเป็นปุ๋ยเองใส่ได้หมดเลย กระดาษกล่องเนี่ยผมก็ใส่หมดเลยฮะผมไม่ได้ทิ้งไม่ได้ขายคือเอา ใส่โคนทุเรียนทั้งหมดเลยนี่ฮะ นี่ใส่โคนทุเรียนทั้งหมดเลย เนี่ยกล่องที่สั่งของสั่งแล้วผมก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวเขาก็ย่อยเป็นปุ๋ย เนี่ยกิ่งไม้ผมก็สับใส่ไปเลยอันนี้เป็น ทุเรียนใหญ่เนี่ยก็สับไปเลยที่มีลูกแล้วเนี่ย ต้นนี้การันตีเนื้อเลยอร่อยสุดเนี่ย เพราะทุกปี FC ได้กินก็ ติดใจทั้งหมดเลยต้นนี้ <laughs> เพราะต้นนี้นี่เป็นต้นที่รอดตายอยู่ต้นเดียว และเป็นต้นที่ เคยทำคลิปอินทรีย์ที่เอาท่อวัดเป็นคลิปเก่ามากแล้ว น่าจะหลายแสนซับแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็ใส่ทั้งหมดเลยแล้วทุเรียนผมจะ โคนสังเกตโคนของผมนี่จะมองไม่เห็นดินเลย จะรกมากเนี่ยถึงตัดหญ้าแล้วก็ยังรกแล้วก็ใบเบยผมก็ใส่ใบทุเรียนบ้างใบอย่างอื่นบ้างกิ่ง ไม้อย่างอื่นบ้างผมก็เอามาใส่ลงไปในโคนทั้งหมดเลย นี่ฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเดินใบสองอันนี้เป็นใบหนึ่งนะชุดนี้เป็นใบหนึ่งผมอันนี้ใบสองเนี่ยเริ่มจะมาแล้ว หลังจากตัดลูกไปเนี่ยตัดลูกไปเนี่ยใบสองก็เริ่มจะมาแล้ว ก็ใช้เวลานิดนึง เนี่ยก็ เป็นแนวทางที่ผม เป็นแนวทางที่ผมทำปุ๋ยขึ้นมาใช้เองเนาะแล้วก็เป็นแนวทางการสร้างที่อยู่นะ ก็คือหลักการของผมก็คือมี3อย่างก็คือ สร้างที่อยู่ให้ คนทำงาน ของผมคือหมายถึงคือจุลินทรีย์ แล้วก็มีอาหารก็พวกอินทรีย์วัตถุพวกขี้วัวพวก NPK พวกธาตุหลักธาตุรองที่เรามีอยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยแล้วแค่ดึงก็ขึ้นมาใช้โดยการให้คนทำงานเนี่ย ดึงขึ้นมาก็คือจุลินทรีย์เพราะนั่นหลักการคือมันต้องสร้างที่อยู่เพื่อที่จะมีบ้านให้เขาเนี่ยให้จุลินทรีย์เขาอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ อยู่กับเราแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีทั้งหมด มันก็จะคุมเรื่องโรคได้ทั้งหมดเลยเราก็ไม่ต้องใช้ยาลา หลักการของผมคือผมไม่ใช้ยาลาไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ในระบบที่ผมทำแบบนี้นะผมยาฆ่าแมลงตั้งแต่ผมปลูกมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้เป็น10 ปีแล้วฮะ ผมก็เลยพูดได้ว่าทุเรียนมีลูกมีอะไรเนี่ยผมเลยไม่ได้ซีเรียส มันมีลูกขายได้ฮะถึงเราจะไม่ใช้หนอนเหนินก็ไม่ได้มีอะไรคือปกติของเราเพราะเราไม่ทำ สวนให้เป็นป่าเกินไปยังเป็นสภาพสวน แบบเชิงพาณิชย์อยู่แต่เราทำระบบนิเวศในดินของเรา ให้เป็นป่าย่อมๆคือป่าไม่ได้สูง เพราะนั้นหลักการพวกนี้เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ลองไปปรับใช้ว่าทำไมของผมเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นแต่ทำไมผมทำได้แต่ ผมเดินแนวทางอินทรีย์มามันไม่ดีบอกเลย มันไม่ได้ว่า ไม่ดีในแนวทางสุขภาพแนวทางอื่นนะอันนั้นดีแต่ไม่ดีในแนวทางที่ว่าเราจะมาทำผลผลิตขายเพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงตัวเนี่ยมันยากมากเพราะว่ามันได้ผลผลิตที่น้อยนะมันก็เลยทำให้เราอยู่ยากถ้าเราทำแบบนี้เพราะนั้นเราเดินทางสายกลางก็คือทำแบบปลอดสารแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ใช้เคมีจนเกินไปเราก็ทำให้อยู่ใน ทางสายกลางคือใช้น้อยอย่างที่ผมทำลงในคลิป ก็คือใช้ไม่เยอะเลยใช้นิดเดียวเห็นไหมผมทำผสมกับมูลวัวแล้วก็มีพวกแร่ภูเขาไฟแล้วก็มีพวกน้ำหมักปลาหมักน้ำหมักมีที่ผมได้ทำลงไปเนี่ยก็จะมีป่าย่อมๆนะปลูกพืชหลากหลายพอเราปลูกพืชหลากหลายเนี่ยจุลินทรีย์มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนในโครงสร้าง ดินอยู่แล้วจุลินทรีย์มันมีหลายกลุ่มของมันอยู่แล้วมันก็จะอยู่กับพืชตัวนู้นตัวนี้ รวมกันสุดท้ายมันไม่ได้เป็นจุลินทรีย์กลุ่มเดียวมันจะเป็นหลายกลุ่มแล้วมันจะอยู่เอื้อกัน เกื้อกูลกันได้เพราะนั้นอย่าไปปลูกพืชเชิงเดียว ก็คือถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยอาจจะมีปลูก ทองหลางอะไรสับวางอะไรพวกนี้ได้เพื่อที่จะให้ พวกไมโครไลซ่าที่อยู่ในรากทองหลางเนี่ย มาช่วย เกื้อกูลในระบบนิเวศเรา มันจะช่วยกันได้เยอะมากตรงนั้นนะถ้าเราทำแบบ เรียนรู้ธรรมชาติแล้วเอาธรรมชาติเข้ามาปรับใช้ ในส่วนเรา เพราะนั้นอย่าไปทิ้งทั้งหมดนะอย่าไปทิ้งทั้งหมดฮะอย่าไปทิ้งเป็นแนวทาง เคมีทั้งหมดให้เดินทางสายกลางเคมีก็ใช้ได้ แต่เราก็ต้องมาแนวทางแบบเลี้ยงจุลินทรีย์บ้างคืออย่าไปทำลายเขาทีเดียวทำลายแล้วเราก็ต้องเติมเข้าไปฮะเพราะนั้น ผมบอกอยู่เสมอแล้วเรื่องการปรับ pH เนี่ยไม่ต้องไปปรับแบบยังไง คือไม่ต้องไป ปรับทีเดียวเพราะให้ธรรมชาติเขาปรับ ในเชิงโครงสร้างของเขาคือเราเลี้ยง ธรรมชาติเติมอินทรีย์วัตถุเนี่ยเดี๋ยวอินทรีย์วัตถุพวกเนี้ย มันจะปรับ pH ให้เราเอง ในรูปแบบธรรมชาติของเขาฮะมันจะได้ไม่ปรับทีเดียวเพราะว่าถ้าเราปรับทีเดียวเนี่ยกลุ่มจุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันอยู่ได้กับความเป็นกรดอ่อนๆเดี๋ยวมันจะ โดนทำลายไปฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆปรับ ให้ตัวธรรมชาติของมันปรับกันเองฮะตรงนั้น เราก็ต้องเรียนรู้อีกมันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะแยะฮะในการทำรูปแบบนี้แต่ทำแล้วมันได้ผล มันก็โอเคแล้วอันนี้เป็น กบชายน้ำปีนี้หวังว่าจะพอมีดอกบ้าง นี่ฮะ อันนี้เป็นหมอนทอง หมอนทองผมก็ใส่พวก กิ่งมันกิ่งอะไรเนี่ยสังเกตว่าโอ้โหใบมันใหญ่ขึ้นเยอะเลย เนี่ย แลมันสมบูรณ์ขึ้นเยอะมาก ดูใบ ใบมันใหญ่มากเลย เนี่ยโอ้โหดู ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสร้างอินทรีย์วัตถุปรับ pH ตรงเนี้ยน้ำขังตลอด pH มันก็ได้มีความเป็นกรดอยู่แล้วแต่ผมใช้ อินทรีย์วัตถุในปรับ คือเราไม่รู้ว่า pH เท่าไหร่เราไม่รู้ค่าดินเท่าไหร่เราไม่สนใจ เรา เติมสิ่งมีชีวิตลงไปในดินเราเลี้ยงสิ่งมีชีวิตลงในดินแค่นั้นเอง ก็คือเราพยายามเลี้ยงจุลินทรีย์แล้วก็สร้างฮิวมัสให้เขาเนี่ยดินของผมก็ดำขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีรากมีอะไรเนี่ยเสียดายว่าอันนี้ฝนมาตกเยอะแล้วเราเติมอินทรีย์วัตถุคุมน้อยมันชะล้างดินเราไปเยอะเลยเห็นไหมฮะถ้าเราเปลือย มากเกินไปเนี่ยหน้าดินเราจะ ไปกับน้ำอาหารมันจะไปกับน้ำเยอะเลยฮะเพราะนั้นพยายาม คุมโคนก็คือให้มีช่องว่างหน้าฝนแล้วก็คุมได้หมดนะฮะคุมได้หมดเลยอันนี้เป็นทุเรียนระยะชิดของผมเนี่ยก็เนี่ยคุมตัด ประมาณนี้ ทั้งหมดเลยก็มีการแตกใบแตกอะไรแล้ว เนี่ยคุมหญ้าคุมอะไร เลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไรไว้ เขาก็มีการเดินยอดได้ถึงแสงมันจะน้อย คือทุเรียนมันก็เติบโตได้ทุกช่วงเวลาเนี่ยฮะก็ ประมาณนี้ฮะอย่างนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนที่มีอาการใบเหลืองแล้วเราเติม ปุ๋ยทำเองลงไปเนี่ยมันโอเคไหมมันตอบสนองไหมก็เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นฮะก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ